าการสบายดีะสวัสดีเด้ดอ,อพ่อแม่พี่น้องเสมอสุขุสุขคนบ่าวซีอีโอฝั่งไทยความด้าหรือต่างประเทศจะยินดีตอนดับระสูสองคำหวานสแนลเด้อมาพบมาเจอครับคำหวานมีคำหวานมาทายมา,ามนักกาศดูที ตลาดอีกข้าวเรีพยพี่น้องเด้อให้เขามาเดี๋ยวเราจะดื้ดกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเขามาเพื่อเป็นกำลังใจทำบาเลยทำลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้รัาาาาบได้สมเด้อไปข้นลายดีเลยพี่น้องทำบาจะตัดออกจากบางซองบางตองกนก็ต้อง ขอตัวพีเด้อเพราะว่าคนเปิดเพลงเด้อพี่น้องเด้อเสียงกับเสีางกันไปดิยังแถวนี้เสียงคำบาดคอยกระต้องขอถกขอภัยเด้อพอแม่พี่น้องเดลยวานยังในตลาดมีเสียงรบกวนหลายเลย ข่าววายชไทยบรรยากาศในคนเนีรพี่น้องมาเบิงไปตามตลาดเออพี่น้องเด้อพอเ,เปิดเพื่อคนหนึ่งข่าววาก็ได้ตาร์ทขอกพี่น้องเองบอกบรรยากาศด้อต่ คนร้ายอดีได้พี่นอ้องกันทายไอ้กอเมีนงเขาเบ่งเว,ว่าเอสทานในไหมากเข,ขาเขาเบ่งนี่ข้อบาดเดนอพี่น้องเด้อาหารสตีัมีหลายสิงหลายอย่างคอมเมนต์กันเขามากเลยเด้องี่นงเ้ออาหาร เป็นตะกินบอมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยได้พอเมีพีน่น้องเฮาเบิ่งอันนี้คือโซนขายผักเด้อพีน่น้องโซนขายผักเพราะว่าท้าว่าจะซื้อมาแล้วเห็นบ่มีกุ้งมีปลาหมึกไวนี่พีน่น้องน โซนนี้มันจะโซนพักนะักแต่ก็พ้นละใหม่เออหน้อเดอแต่ยี่ิเสียงคำว่าเาคอยกระ้องคอเถอคอไทยเด้อพอเมีพี่น้อเด้อเพราะว่าคำว่ายางในตลาดใส่ผ้าปิดจมูกได้พี่น้อเลย มม sociedad, Bref, ót, อาายกระดิายของกินขห้พ่อแม่พี่น้องครบเบิร์นฮัเลยื่อเง้อาภาบุนีเก็ต้องขอถกขอไครด้วยพ่อแม่พี่น้องด้อข้าวฮาก็ไม่ย่อฮาข้าวหนลูกละสามสิบ

ฝากบัยานงพ่อแม่พี่น้องด้อยฝากนจิตานเปิดเเ่มนกรด้วพ่อาคนเปิดเท่เท่มินกะตรด้วยพี่น้อง กินคุมเลยวันนีแล้วก็ต้องไปฮมเาะก็มีหลายอย่างมากละโก็เอาที่จะดูกระซิบฝาได้นิดหนบางดาวเอื่นบะฮุงเลยนะบางชาเอื่นมากลก็เอาเกาที่จะดูนี อย่างในตลาดนี่พอกระเบือกเพลงหลายหนุ่ยเข้ามาก็อยาอันเพราะว่าเพลงผนมีนีก่กระสีนอเพราะว่ามันก็ล่งบ่ได้ได้พี่นอเลยแต่ไม่นีก็ะสี <c oughs> เอาบบ <c oughs> ถัดต้านออกคุณมันสอนมาตอ่อเด้วยพี่นอเน้อบอกอย่างนี้มอส่าเลยมอสาเลยมอส่าเลย แลี๋ยวเข้าไกับสียางลูกเพียงไปก่อนเลี่น้องเด้อแล้วก็สีตาตอบางเสื่อมบางต่อแต่ว่าเพิ่เปิดที่ไดพี่น้องเด้อาพดวงหน่งนะจอมก็ถอก็าเลยพอมีพี่น้องเด้อ เนาะพี่น้องมาเงี้ยังนี่ไอเมย์พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาใหญเด้อน่ากินบ่นี่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาทำรายการสิเขาไปอ่านไปตอบคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องโอ้โหสวยสวย ว่าจะสีจคขีดมื่านี้เลยพ่อเมีพี่น้องเด้อต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยว่าเลี้ี่เนเพื่อสุขภูสุคนที่เขามากหักซุมก็อติดตามส่องข้าวบาแต่กลับมาขีดในข้าวบาแต่กลับบวชขานโฆษณาเด้อพี่น้องเดลยโดยเป็นควางใจค้าบาแล้วทำขิดต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้หาเป็นโสมต้องขอบุญขอบคุณกันได้ลายที่เขามาส่งขิด มาการกจิโกกีเตสิกาคำว่าสบายดีเลสวัสดีเด้ออ่อแมเมีสินองกันเบิดสุขสุขคนเรอโอู้ใ้่ะโนระกัสี